สวัสดีค่ะบ่มีแล้วอ้ายบ่ว่างจักเที่ยเนาะ
สวัสดีครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คนละหนึ่งแชร์นะครับกำลังไปส่ง เต้ายูกิกำลังไปส่งกำลังกลับบ้านครับ ย่านว่าแวะพาน้องแวะข้างทางก็เลยไลฟ์สดให้เบิ่งครับ
หนูไปแซ่ก่อน
กลัวว่าจะพาเออพอดีละเสียเปลี่ยนแม่ไอายเนี่ย
อย่ากลับดึกหลายเด้อลูก แล้วแต่ผู้ขับค่ะแม่อันนี้ พักผ่อนหลายหลายเด้อจ้าลูกสาว นอนแซ่บแต่ยามกลางวันค่ะ ตั้งแต่ เซาไข้มานี่
ได้สุดแล้วพี่น้อง
ยาม กลางคืนนี่คือนอนบ่หลับเลยค่ะ พยายามนอน อุ๊ย พยายาม พยายามนอนค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นแบบ เป็น กลิ้งไปกลิ้งมาเป็นบ่สำบายตัวแหมค่ะ เป็นนอนบ่ได้เป็น คิดนู่นคิดนี่ แล้วก็ร้องเพลง
สาวเพื่อฝัน
แล้วก็มาเปิดเพลงฟังเจ้าของแล้วก็คิดภาพต่างๆนานา
แค่กว่าคิดเนี่ย นี่หาอะไรมาปลูกผมเลย
จ้ะ เอ้าหนูนึกว่าพี่ไปปลูกอยู่กรุงเทพนู่น
ไม่สิ จริงๆก็ว่าจะปลูกอยู่หลังบ้านกับข้าวนั่นแหละ
ส่วนอ้ายพามากินข้าวบ่อยๆ โอ้ย เลาก็เฮ็ด คิดงานคือกันค่ะพี่น้อง
เออจะเอามาอย่างนี้ได้ยังไง
อ้าย ใจเย็นเย็นพี่
คุณ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวลงเมาะเลย
ใจเย็นเย็น เดี๋ยวกินข้าวแล้วแล้วสิร้องเพลงประเสริฐแห่งเมืองทิพย์ เขารักกันแต่ฉันเขินพะนะอ้าย ผัวถามยิ้มอะไรคนเดียวพะนะ
ผัวถามยิ้มอะไรคนเดียว ว่าแม่เมียกูจะได้ ไปผัวหรอบ่น้อบัดนี้เป็นว่าแม่นบ่ ตอนน้อยๆเคยคิดว่า สิบ่ซื้อรถใหญ่ ย้าน
เอ้า
สิ <laughs> ซื้อมอเตอร์ไซค์มันจะขับง่ายนะรถใหญ่มันย้านมันสิไปหาไปขูดเขามันสิไปตำไปชน
โอ้ <laughs>
บ่ปลอดภัย พี่น้องครับ พาดเกือบ3,000คนนี่พี่น้องหันซื้อบัตรหมดทุกคนเนี่ยเข้าภายในมื้อนี้ ก็สิบ่ยากเดะกดลิงก์เลยเพราะว่าฮอดจ่อๆมือมานี่มาซื้อพร้อมๆกันเอ้าแม่คือเข้าบ่ทันแม่คือนั่นคือนี่
แอดมินก็บ่หลายคนค่ะพี่น้อง เพิ่นก็
แม่น
สิกดรัวรัวสมมุติพร้อมกันทั้ง3,000นี่มันก็ยากจักหน่อย
แม่นครับ
ก็คือเข้าแต่เนิ่นเนิ่น
แม่น ยังบ่ออกกันเนตรวิไลเป่ามนต์เป่ามนต์เนตรวิไลอยู่หั่น ไล่มือแรกว่าเป็นคนเมือง4,000ติตอนที่ว่าเล่นล่ำเรื่องนี่
ป้า4,000พุ่นบ่อ้าย
แม่นบ่4,000เด้ไอ้จำได้อยู่3,000กว่า3,900 4,000
ตก
แล้วก็วันนี้ทุกคนหยอกหยอก
ฮ่าฮ่าเดินทางปลอดภัยเด้อค่อยไปค่อยมาขอบคุณนะคะ สโลแกนก็คือเดินทางปลอดภัยแล้วก็อย่าให้ผู้ใดแซงได้ อุดรเมืองไฟแดง ทำไมถามบ่อยจังเป็นหยังเนาะค่ะ
อิหยังก่อน
เพิ่นอั่นตอบกัน
ติ
ไฟแดงก็เป็นใจให้อยู่นำกันคัก <laughs> ไฟแดงนานก็สิได้อยู่นำกันนานนานแหมว่าซั้นโอ้ย
เฮ้ยมันนานๆนี่มันได้หลายๆหิวข้าวเนี่ย
เพิ่นคือสิประชุมกันเดะเนาะพี่ปุ๊กกี้กับพี่วิวนี่ คือสิประชุมสายกันตลอด <laughs> หาวแล้ว พงศกร เบิกเงินแหน่
พี่น้องครับ
สิเข้ามื้อนี้
ผมสิถามคำถามหนึ่ง
ยังไปสองคนเนาะ
ถีบอิหยังก้าวหน้าที่สุด ยันเนี่ยถีบ
ถีบอิหยังก้าวหน้าที่สุดแม่นหยังน้อบาด
ถีบยังก้าวหน้าที่สุด
แม่นหยังน้อบาด
เฉลยถีบจักรยานโอ้ยมีประเด็นถีบจักรยานหรอถอยหลังเลย
โอ๊ย
ไปหนาไว้ไว้
โอ๊ย
ไอ้ยังก็จะขี่จักรยานอะไรบอกขึ้นเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น
บ่อะไรเจ็บที่สุด
หืม
บ่อิหยังเจ็บที่สุด
บ่อหยังเจ็บที่สุด
เฉลยบ่
เออเฉลย
บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำ
โอ้ยเนาะ
ถีบจักรยาน รอดูไลฟ์43อยู่นะ พี่นกน้องยู ค่ะ กดลิงก์เข้ากลุ่มเลยนะคะ พ้อกันในกลุ่มค่ะ นี่ก็เอาเนาะว่าซั้น
ไหอีหยังมีแต่คนอยากได้มีแต่คนเรียกร้องหาไหหยังยอมไป
ยอม เอาหนูยอมคิดบ่ทันอีหลี
ไหจั่ว
หัวใจ <laughs> โอ๊ย
แม่นบ่ซั้นน่ะ
หายใจ
แต่คนอยากร้องหามีแต่คนอยากได้เนาะ
โอ้คิดได้เว้ยอ้าย แต่ละมุก ถามเองตอบเองก็ได้บ่จ้า คำถามแบบนี้ก็มีติบักหล้า
พาไหไปไส พาไหไปไสงงที่สุดหาทางออกบ่ได้ มีแต่ถามกับถาม
มี พาไหไปไสมีแต่งงกับงงมีแต่ถามกับถามคือหยังอ้าย มีแต่ถามกับถามไหหยังน้อบาดนี้ โอ้ย
ยอมไป
ยอมเอายอมอีหลีอ้าย
พาไหไปลงสี
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว พาไหไปลงสี เริ่มมาแล้วเด้อบัดนี้ งั้นคำถามต่อไปสิเป็นอิหยังหนูรู้ไป
เอาพาไหไปหยังเนาะพาไหไปหยัง
พาไหไปลงสี
พาไหไปหยังมีแต่งงกับงงมีแต่ถามกับถามบ่มีทางออก
หิวเป็นตาขี้บ่
เอออย่าว่า ลงสี ไอ้มากเรียงที่เฮาเรียนนี่ล่ะอันนี้ว่าหนูแต่งหน้าลอยๆแหม
อ้อ
แต่ยังไหวนี่นี่เป็นโอ้ย คือปกติหนูต้องเป็นแบบนั้นน่ะ คือชีเนี่ยชีวิตปกติหนูต้องเป็นแบบนั้นหนูต้องผ่านจุดนั้นแต่หนู ไม่ได้ผ่าน หนูต้องไม่หนูหาเมนูว่าได้เป็นนางเอกหมอลำถ้าหนูไม่ได้เป็นยูกิเป็นปากกา หนูจะเป็นสาวในไทยบ้านคนหนึ่งที่ต้องเป็นแบบนั้นน่ะ
หน้าลอย
แมนแล้วก็เป็นแบบว่าไปเต้นหนารถแห่แน่ละอันนั้นอันนี้เนี่ยก็ต้องมึนแน่ละ
โอ้ อ้าย แต่ออกไปซื้อขนมพ่อกับแม่ก็บ่ปล่อยจักเทื่อ
เอาหันสมมติว่าไม่ได้เป็นแบบนี้ไงถ้าสมมติว่าอยู่ตามบ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเถียงแม่หมดเลย
ว่ามันสิกล้าเถียงแม่อุ้ม
ก็สิว่าเป็นก็สิว่าเถียงแม่เถียงป้าสินะคืออีสุลิงสินะ
เจ้าเกิดก่อนข้อยเฮ็ดหยังติ สุลิง สุลิงก็แม่ใหญ่ตุ่น
เดี๋ยวพี่น้องมันสิฟ้าไว้ตัดต่อให้มันแล้วเดี๋ยวเบิ่งเร็วๆนี่นะ
อืม